สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆหาเงินเข้าบัญชีธนาคารกันนะครับ ซึ่งเว็บไซต์นะครับที่ผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์แนวกดไลค์นะครับ คอมเมนต์วิดีโอ TikTok นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ลองสมัครไปเล่นกันดูได้นะครับ สายฟรีก็สามารถเล่นได้นะครับ หรือใครอยากจะลงทุนก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันเนาะ ใครที่สนใจอยากจะทราบรายละเอียดต่างๆของเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ ก็ให้รับชมคลิปนี้ให้จบเนาะ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับแอปนี้นะครับ มีชื่อว่า Thai Live Shop นะครับ เป็นแอปแนวดูวิดีโอ TikTok นะครับทำภารกิจในแต่ละวันนะครับ เพื่อเก็บสะสมเงินถอนเข้าบัญชีธนาคารนั่นเองนะครับ โดยเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดมาเล่นบนมือถือก็ได้นะครับ หรือจะเล่น on web ก็ได้ แต่ผมแนะนำให้เล่นบนเว็บไซต์เนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆกดมาเนี่ยก็จะมาเจอกับหน้านี้เลยเนาะ ให้เพื่อนๆนะครับทำการลงทะเบียนก่อน โดยการกดไปที่ตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนทันทีตรงนี้เนาะ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดเข้ามา ก็ให้เราทำการกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ กรอกรหัสผ่านที่จะใช้ในการเข้าสู่ระบบนะครับสองรอบแค่นี้เองนะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนเนี่ยค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็รหัสเชิญนะครับ ให้กรอกตามนี้ได้เลยนะครับ เค เอ็กซ์ สอง อี บี เค ประมาณนี้นะ แล้วให้ทำการกดลงทะเบียนและเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับ หลังจากที่เพื่อนทำการเข้าสู่ระบบเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะ โดยเพื่อนๆสามารถลองกดดูได้นะครับ ก็สำหรับเว็บนี้นะครับ สายฟรีก็สามารถเล่นได้ แล้วก็สายลงทุนก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูก่อนนะ ว่าสายฟรีเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเข้ามาเนี่ยทางเว็บไซต์นะครับเขาจะแจกเงินให้ ยี่สิบ บาทนะ โดยเราสามารถกดดูตรงสมดุลตรงนี้ได้นะครับ ว่าตอนนี้เรามียอดเงินกี่บาทนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อ่านี่อันนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับของเงินที่ผมได้มาเนาะก็อันนี้จะเป็นโบนัสสำหรับการสมัครสมาชิกนะครับได้ ยี่สิบ บาท แล้วก็จะมีเป็นการล็อกอินแต่ละวันด้วยนะครับนี่การล็อกอินแต่ละวันก็จะได้รับเงินด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเงินที่ได้จากการกดไลค์วิดีโอนะครับอ่ากดไลค์นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นการล็อกอินเนาะแล้วก็ผมทำการอัปเกรดนะครับ อันนี้ผมลงทุนไป เก้าร้อย บาทนะ ตอนนี้เนี่ยระดับของผมนะครับอยู่ที่ระดับ Silver นะครับ โดยของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็น สายฟรีนะ มันจะเป็นคลาสสิกนะครับ ก็สำหรับคลาสสิกเนี่ยสามารถที่จะกดไลค์วิดีโอได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ โดยสายฟรีสามารถทำได้สามวัน นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆจะสามารถได้รับเงินเนี่ยสูงสุด สิบห้า บาทนะครับสำหรับสายฟรีเนาะ ก็สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะการทำภารกิจในแต่ละวันเนี่ยทำได้เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาหยุดทำการนะครับ สายฟรีเนี่ยก็ไม่ยากนะ กดไลค์วิดีโอเนี่ยก็ให้เพื่อนกดมาตรงหมวดวิดีโอเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการกดไลค์เหมือนกดไลค์บนวิดีโอ TikTok นะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับ กดไลค์วันละครั้งแค่นี้เองเลยนะครับ ยอดมันก็จะปรับให้อัตโนมัติเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยของผมนะครับอยู่ระดับ Iron เนาะก็ลงทุน เก้าร้อย บาทนะครับ มีอายุอยู่ประมาณ หนึ่ง ปีนะสำหรับของผมนะครับ ผมจะได้รับเงินนี่อยู่ที่เท่านี้เลยนะ ในแต่ละวันเนี่ยผมจะต้องทำการอัปโหลดวิดีโออย่างน้อย หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็จะได้รับละ สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็กดไลค์วิดีโอ หนึ่ง ครั้งนะครับ ได้ สามจุดเจ็ดห้า เนาะ ก็ต้องกดไปละ สอง อันนะครับ ก็คือได้ เจ็ดจุดห้า บาท แล้วก็แสดงความคิดเห็นอีก สอง ความคิดเห็นนะครับ ก็จะได้อีก เจ็ดจุดห้า บาทนะครับ ก็คือภายใน หนึ่ง วันนะครับ ผมจะได้รับเงินอยู่ที่ สามสิบ บาทนั่นเองนะครับสำหรับระดับ Iron นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทำนะ ว่าทำยังไงนะครับ ก็สำหรับระดับของผมนะครับ สิ่งที่ผมจะต้องทำก็จะเป็นการกดไลค์นะครับ นี่กดไลค์สองครั้ง แล้วก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้นะ ใส่เป็นสติกเกอร์อะไรไปก็ได้แบบนี้นะครับ อ่ะ หลังจากนั้นก็ทำการกดส่งนะครับ โอเค กดส่งละหนึ่งอัน แล้วก็คอมเมนต์อีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ ผมก็จะคอมเมนต์เป็นสติกเกอร์แบบนี้ แล้วก็กดส่งนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมจะต้องทำก็คืออัปโหลดวิดีโออะไรก็ได้นะครับ นี่ผมก็จะกดไปด้านบนซ้ายตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดโพสต์วิดีโอเนาะ อ่ะ จากนั้นก็กดไปที่อัปโหลดวิดีโอนะครับ โอเค ตอนนี้ผมทำการอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลือกหมวดหมู่ แล้วก็กดยืนยันนะครับ ซึ่งเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ย ในส่วนของการลงทุน การถอนเงิน การทำภารกิจอะไรต่างๆเนี่ย เราจะต้องมีการติดต่อกับแอดมินตลอดเวลาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับ ไลน์ของแอดมินไว้ให้แล้วกันเนาะ ก็ถ้าใครที่แอดไลน์แอดมินไปนะครับ แล้วบอกว่ามาจากช่องของโชกุนเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับเงินเพิ่มอีก ยี่สิบ บาทด้วยนะครับผม ก็แล้วถ้าเพื่อนๆงงหรือว่าติดขัดปัญหาสงสัยอะไรยังไงเนี่ย สามารถทักถามแอดมินได้ตลอดเลยนะครับ แอดมินเป็นคนไทยเนาะ แล้วก็การตอบแชทเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะลงทุนนะครับ การลงทุนก็ไม่ยากนะ กดไปที่สมดุลตรงเนี้ยนะครับอ่ะจากนั้นเพื่อนๆกด ตรงคำว่าซื้อสมาชิกตรงเนี้ยเนาะ แล้วมันก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะลงทุนระดับอะไรเนาะ ก็ให้เรานะครับเลือกระดับที่เราจะลงทุนแล้วก็กดชำระผ่าน คิว อาร์ Code นะ หลังจากที่เราจ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Code เสร็จเนี่ยก็ทักไปบอกแอดมินเขานะครับ แอดมินเขาก็จะทำการดำเนินการให้นะครับ การถอนเงินก็เช่นเดียวกันนะครับ จะต้องทักไปหาแอดมินนะครับ แล้วก็เว็บไซต์เว็บนี้ถอนเงินได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือวันอังคารนั่นเองนะครับ อ่านี่นะครับ จะเป็นหน้าการถอนเงินเนาะเขาก็เขียนอธิบายไว้ชัดเจนนะว่าในแต่ละสัปดาห์สามารถถอนเงินได้แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นก็คือวันอังคาร แล้วก็จะมีการเก็บค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ ด้วย การถอนเงินขั้นต่ำก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็จะมีการเชิญเพื่อนด้วยนะสำหรับเว็บนี้การเชิญเพื่อนก็จะได้รับพวกรางวัลด้วยนะเป็นโบนัสนี่เห็นไหมการเชิญเพื่อนเนี่ยถ้าเชิญเพื่อนครบสามคนสิบคนอะไรเงี้ยก็จะได้รับโบนัสด้วยสามารถที่จะมากดรับกันได้แล้วก็มีโอกาสได้รับถึง สองหมื่น บาทเลยนะครับถ้าเกิดเชิญเพื่อนได้ สามพัน คนขึ้นไปประมาณนี้นะโดยเราก็เอารหัสเชิญของเราไปแนะนำต่อได้นะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะใครที่สนใจก็ลองสมัครไปเล่นกันดูได้นะครับแล้วก็ติดขัดปัญหาตรงไหนก็ทักสอบถามแอดมินได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ